แล้วถ้าไม่หลับร่างกายจะได้พักไหม หรือว่าร่างกายหลับครับ
พุทธเจ้ายังหลับสี่ชั่วโมงเลยท่านจะเป็นเหล็กเหล็กไหล
เวลาเข้าฌาน
หินผาที่ไหนยกเว้นท่านอยู่ทรงฌานเป็นผู้ทรงฌาน แต่นี้ถ้าเราทรงฌานเนี่ยกายมันพัก แต่จิตมันไม่ได้พักแต่อย่างไรก็ดีจิตจะมีความนิ่ง ความนิ่งเฉย มันจะมีความนิ่งเฉยสังไปดูจะมีความถ้าคนจับได้เนี่ยจับได้ในสี่อิริยาบถแล้วจับนอนได้ถ้าเราเอียดพอ มันจะเข้าแล้วไปนิ่งเฉย มันจะเข้าไปเวลาหลับแล้วมันไม่หลับเนี่ยมันจะไปนิ่งเฉยอยู่นั่นแหละ มันไปพักแต่นี่กายมันพักได้แต่จิตมันไม่ได้พัก
อืม
แต่นี้ถ้าเราไปปรุงพอออกมาปุ๊บด้วยความที่ปัญญาเรามัน ไม่ดีเราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้หลับเลยเมื่อคืนไปรู้อยู่ข้างในเงี้ย อันเนี้ย อุปทานขันธ์พามาแล้วจะแล้วมันก็จะบอกว่าเราไม่หลับจริงๆแต่ถ้าคนที่ทรงฌานแล้วมีเคยเป็นปิติเป็นอะไรอยู่กินปิติในฌานอยู่อย่างนั้นไม่เป็นไร
ร่างกายก็ไม่เป็นไรเหรอครับอาจารย์ไม่ไม่ไม่อ่อนเวลาไม่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร และเสร็จแล้วมันก็เป็นความเคยชินของการคันทรงฌาน คราวนี้มันก็จะไม่เป็นไรก็ลุกขึ้นมาก็ไปทำงานได้ไปนั่นได้
อืม
พอเราเข้าใจความจริงจ้ะเรายอมรับความจริงที่นั้นเป็นมันก็เลยจะเรียกเป็นผู้ทรงฌาน
อืม
อืม แต่มันจะมีสักกี่คนแค่นั้นเอง แต่ของพระอาจารย์นี่ฝึกว่ามันจะหลับยังไง ไม่รู้ใครจะฝึกได้เปล่า พอหายใจออกสุดปั๊บล่วงหลับเลย พอจะมาหายใจคืนแต่นี้จะทรงฌานอีกเข้าฌานอีก พอลมหายใจจะดับหายใจออกสุด ไอ้ที่ฝึกอานาปานสติ มันมันจะออกแล้วไม่เข้า แล้วมันก็จะหายไป แล้วพอมันเข้ามันจึงจะรู้สึกตัวขึ้นมา นั่นนะคือกายละเอียดที่สุดคือลมหายใจถ้าใครจับอย่างนี้ก็ละเอียดอยู่ แล้วเล่นอานาปานสติในปัญญาจะดี